สวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านฉางที่เคารพรักทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับทีมข่าวก็ยืนอยู่ที่บริเวณภายในห้องหยาดน้ำรินโรงพยาบาลบ้านฉางในบรรยากาศของการบริการฉีดวัคซีนโดยมีบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลบ้านฉางนะครับให้การต้อนรับนะครับประชาชนทั่วไปที่เดินทางมารับการฉีดวัคซีนตั้งแต่นะครับในระบบนะครับตลอดระยะเวลาที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในจังหวัดระยองของเราและทั่วโลกซึ่งได้ทุ่มเทสภาพกำลังกายกำลังใจเพื่อบริการพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับด้วยความสุภาพนะครับ ดั่งญาติมิตรอีกด้วยซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่ 5 ธันวาคม นะครับหรือวัน คล้ายวันพระบรมราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งโรงพยาบาลบ้านฉางนั้นก็ได้เปิดรับ Walk in ประชาชนทั่วไป นะครับ เพื่อฉีดวัคซีนต้านภัยโควิด -19 บรรยากาศข้างนอกนั้นก็มีประชาชนที่เดินทางมา Walk in กันนะครับอย่างคึกคักนะครับราวๆ 1,000 คนด้วยกันซึ่งทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบ้านฉางก็จะดำเนินการจนสุดเส้นสุดจนถึงนะครับ บุคคลสุดท้ายที่นะครับมารับการฉีดวัคซีนกับโรงพยาบาลบ้านฉางนะครับ ในส่วนของสถานการณ์รายวันวันนี้นะครับศูนย์ปฏิบัติการโควิด -19 รายงานว่านะครับพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ 66 รายด้วยกันแต่ไม่พบผู้ป่วย เสียชีวิตในท้องที่จังหวัดระยองของเราจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมไปนะครับ303 รายไปดูรายละเอียดบางช่วงบางตอนครับ ศูนย์ปฏิบัติการโควิด -19 จังหวัดระยองนะครับรายงานสถานการณ์วันนี้ไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อเสียชีวิตในจังหวัดนะครับ แต่สะสม303 รายส่วนผู้ป่วยรายใหม่วันนี้66 รายสะสมระลอกใหม่นะครับ 45,278 รายพบผู้ป่วยติดเชื้อใน 5 อำเภอนะครับ บ้านค่ายแกลงและวังจันทร์นะครับวันนี้ไม่มีรายงานการติดเชื้อ ส่วนนะครับติดเชื้ออยู่ที่เมืองนะครับ46 รายปลวกแดง9 รายบ้านฉาง4 รายนิคมพัฒนาและเขาชะเมาอำเภอละ1 ราย และการดำเนินการฉีดวัคซีนในจังหวัดนะครับดำเนินการไปแล้วนะครับ 1,386,673 โดสด้วยกันซึ่งบรรยากาศด้านหลังนั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนชาวบ้านฉางก็ได้ให้ความร่วมมือนะครับเดินทางมารับการฉีดวัคซีนในนะครับเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9 และนะครับเพื่อป้องกันตนเองห่างไกลโควิด -19 อีกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวบ้านฉาง หมั่นดูแลตนเองดูแลสังคมนะครับเพื่อลดการติดเชื้อซึ่งโควิดนั้นยังอยู่กับนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปอีกนานนะครับซึ่งก็ขอให้พวกเรานะครับดูแลตนเองดูแลสังคมกันเป็นอย่างดีเพื่อห่างไกลโควิด -19 และท่านที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนั้นก็สามารถที่จะมา walk in กันได้ที่โรงพยาบาลบ้านฉาง ทุกวันนะครับตามที่เราได้รายงานไว้ในเบื้องต้นขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทีมข่าวชุมชนฉางรายงาน